Makeup look today Get ready with me ค่ะ วันนี้จะพยายามแต่งหน้าให้ลุคได้นัวที่สุดเพราะว่าชอบลุคนัวมากเริ่มเลยอันดับแรกก็คือขอปกปิดความเป็นจริงก่อนนะคะ โดยใช้ corrector ของ La Glace มินะไม่สบายแบบ 2-3 วันแล้วนะทุกคนก็ไม่ได้แต่งหน้ามา 2-3 วันแล้ว วันนี้ก็คือเพิ่งจะกลับมาแต่งหน้า เพราะว่าป่วยนะคะ ปิดความเป็นจริงนะคะ ด้วย corrector สีพีชนะคะ หรือว่าถ้าใครมีรอยเข้มแบบชัดเจนชัดจ๋าก็ corrector สีส้มไปเลย ก็จะชอบใช้พัฟที่มันแบบใหญ่ มันดีจริงๆนะรองพื้นที่ถูกแล้วก็ดีแล้วใช้ตลอดเลยก็คือซูเปอร์มัมนะคะ จะไม่ได้ลงหนามากนะทุกคนลงแบบบางๆ อันนี้คือบางปะ <laughs> คือยังเจ็บคออยู่นะทุกคน แต่ว่าฉันยังอัดคลิปแต่งหน้า ฉันยังแต่งหน้า มินบีบมาปั๊มเดียวแล้วแบบมันเหลือตลอดเลยอะคลีโอนะคะ สีนี้ลงไปก่อน ทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็สีที่เข้มขึ้นมานะคะ ลงตรงนี้นะ ไม่แบบประมาณนี้ แล้วก็สีนี้ลงตรงข้างล่างนะคะ ก็คือใช้ของอะไรก็ได้นะทุกคน จะเขียนตรงท้องคิ้วนะคะ มาหาหางคิ้ว จะไม่ระบายหัวคิ้วเลย เราจะทำแค่นี้พอ ใช้แปรงปัดคิ้วนะคะ ปัดเลย ปัดคิ้วนะคะ ลากลา03นะคะ สีแก้มที่จะเลือกใช้ก็คือลากลา04 คือสภาพตรงสีนะคะ หน้าแก้มตรงนี้เลย นัว สีคือนัวถูกต้องมาก แล้วก็ปลายจมูกด้วยนะคะ แล้วก็คางนิดนึง contour ของเฟลินวิลนะคะ ก็จะลงสีผสมมั่วๆกันไปเลยทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ใช้ contour ของจูดี้ดอนนะคะ ตรงแป้งสีขาวๆอ่ะ มินจะมาปัดตรงนี้ ให้หน้ามันดูมีความพุ่งขึ้น แล้วก็ตรงจมูกด้วยนะคะ ใช้ palette ของ Canmake นะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นสีที่แบบเข้มๆใน palette นะทุกคนก็ผสมกันไป จะระบายข้างล่างหางตา ไฮไลท์ของจูดี้ดอนะคะ ก็คือจะลงบริเวณหัวตา ไม่ได้ระเบิดหัวตาแบบขาวจั๊วนะ จะแบบเอาแบบพอดี แล้วก็อย่าลืมที่จะลงที่จมูกด้วยนะคะ เพิ่มความฟุ้งใต้ตานะคะ ใช้เป็น dolly eye แบบฝุ่นที่มันเป็นฝุ่นก่อน แล้วก็จะใช้ dolly eye ของลากลานะคะ 403 เนาะ สีนี้น่ารักมาก จะหลายขั้นตอนนิดนึงทุกคน แล้วก็จะใช้แบบฝุ่นนะคะ เป็นของ palette ตา Canmake นะคะ สีออกแบบติดส้มนิดนึง ประมาณนี้ ก็สร้างเงา dolly eye ได้เลย อันนี้จะแบบไม่ได้ทำ dolly eye ใหญ่กว่าตาจริงมากนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ต่อไปก็คือจะทำการติดขนตาเลยนะคะ อันดับแรกก็คือจะต้องดัดขนตาก่อน จะใช้ขนตาเป็นตัวนี้เลยนะคะ Y2K ขนตาที่สู้กล้องสุดๆก็กรีดอายไลเนอร์กันนะคะ อันนี้มิ้นใช้เป็นของลากลาสีดำเลยทุกคนนะคะ ก็คือสุดท้ายแล้วทาลิปกัน คือไม่มีไม่ได้จริงๆตัวนี้ต้องมีเท่านั้นไม่งั้นทาลิปไม่สวยเลย จะใช้ลิปมิดทีน403นะคะ อันนี้ทาข้างในแบบเบามากๆ มือเบาที่สุด ก็ใช้ดินโต้นะคะ สี 217 ทาเลย สวยมาก ถูกต้องที่สุดลุคนี้ ลุคในวันนี้นะคะ นัวยังแกฉันชอบลุคนี้มาก Makeup look today สวยมากคุณพี่ ตัวมันไม่สว่างเท่าหน้าก็ค่อยไปลง tone up เอานะแม่นะ โอเค วันนี้นะแม่ใครชอบลุคนี้ก็ไปแต่งตามกันนะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย